หมอไม่ทน ล่ารายชื่อ ไล่อนุทิน ทะลุ 100,000 รายชื่อแล้ว เว็บไซต์ change.org ได้สร้างแคมเปญเรียกร้องให้นายอนุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลาออกจากความล้มเหลวในการแก้ปัญหาการระบาดโควิด-19 ก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับฟังได้เลยค่ะ หมอไม่ทนเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะคะในขณะนี้ โดยเว็บไซต์ change.org ได้สร้างแคมเปญรณรงค์ร้องเรียนให้นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ลาออกจากตำแหน่งจากความล้มเหลวในการแก้ปัญหาโควิด-19 นะคะ ซึ่งในขณะนี้มีผู้มาลงทะเบียนสนับสนุนแล้วกว่า 110,000 รายชื่อ รายละเอียดในแคมเปญหมอไม่ทนมีดังนี้นะคะ กว่า 1 ปีเต็มที่ผ่านมาของการระบาดของโควิด-19 เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่านายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ไม่มีความสามารถมากพอในการควบคุมดูแลแพร่ระบาดของโควิด-19 ทั้งเรื่องการวางนโยบาย การจัดการทรัพยากร การจัดหาวัคซีน และการสร้างความเชื่อมั่นให้กับบุคลากรทางการแพทย์ นอกเหนือไปกว่านั้น หลายครั้งบทสัมภาษณ์จากนายอนุทินยังทำให้เห็นชัดเจนว่าไม่มีวิสัยทัศน์ที่เหมาะสมในการทำงาน ควบคุมกระทรวงที่เป็นกระทรวงหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มีการระบาดไม่สามารถควบคุมได้ เริ่มต้นตั้งแต่ที่พูดว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา เมื่อบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อ ก็แจ้งว่าหมอไม่ระมัดระวังตนเองจนติดเชื้อโควิด-19 ไม่ได้ติดจากงาน แบบนี้ต้องหวดกัน และบทสัมภาษณ์อีกมากมายที่ประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกัน จากความล้มเหลวทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าเราไม่อาจให้เวลาอันมีค่าของเราหมดสิ้นไปกับการบริหารงานที่ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ ขอเรียกร้องให้นายอนุทินชาญวีรกุลลาออก และให้ผู้ที่มีความสามารถมีความเหมาะสมมากกว่าเข้ารับตำแหน่งในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังตกอยู่ในความวิกฤตนี้ แคมเปญหมอไม่ทน ได้ตั้งเป้าหมายการสนับสนุนรายชื่อที่ 150,000 รายชื่อ ขณะนี้มีผู้ให้ความสนใจมาลงทะเบียนไว้แล้วกว่า 120,000 รายชื่อ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวจริง Channel กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ